ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษลูกแรกของปีหกห้ามาแล้วจ้า ลูกโตๆ
แม่นาวาพาเข้าครัว กินหยังกะแซบกินหยังกะแซบ
สวัสดีค่ะ แม่นาวา แฟมิลี่ มื้อนี้สิมา ให้พี่น้องได้เบิ่ง ทุเรียนภูเขาไฟพี่น้องทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟลูกแรกปีหกห้าพี่น้อง เนี่ยแม่นาวา สิมาเว้าให้ฟังสิมาจมมาสันเถาะพี่น้อง สั่งบักทุเรียนมาสองเทื่อ บ่ได้ดังใจเลยก็เลยต้องสั่งทุเรียนศรีสะเกษมาแก้มือพี่น้อง เรื่องมันก็มีอยู่ว่า แม่นาวา ให้พ่อนาวาเนี่ย แกะไปน้ำนอกว่าไปน้ำพี่น้อง ให้พ่อนาวาไปซื้อทุเรียนให้ซ้ายคนบ่กินทุเรียนไปซื้อทุเรียนพี่น้อง ได้บอกทุเรียนเละตุ่มแปะ กินกับบ่ได้พี่น้องกินกับบ่ได้เละตุ่มเปะตุ่มเละตุ่มเปะกินกับบ่ได้ บัดนี้ บันแม่นาวาน่ะ ก็เลยว่าเอาละ ใส่คนหมกทุเรียนไปซื้ออะไรใส่คนบอกกินหมกทุเรียนไปซื้อทุเรียน มันได้มาซ้ำนี่ เละตุเปซ้ำนี่แก่มือกันนะ แม่ทุเรียนอ่ารอบนี้แม่นาวาไปซื้อเองเลย บอกพ่อค้าว่าเอากรอบนอกนุ่มในเพิ่นว่า เอาแข็งนิดนึงเขาแกะให้เบิ่งอย่างดีเลยพี่น้อง แกะแล้วเขาให้จิ้มอย่างดี แม่นะว่าก็จิ้มมันคือคือสิ่งที่แข็งในใจนะพี่น้องในใจว่ามันคือแข็งแล้ววะ แต่ว่าเขาก็เคาะให้ละเด้แล้วแต่ว่า แข็งข้างนอกแต่ข้างในอาจจะนุ่มก็ได้ ด้วยความที่แบบ เขาเจาะให้เบิ่งแล้วน้ำแหละพี่น้องเกรงใจ ลึกๆก็คือเกรงใจน้ำคือแบบได้ได้ได้จิ้มแล้วนะก็เออ ข้างในน่ะสินิ่มก็เลยว่า ก็เลยโอเคเอา มาหอดบ้านพี่น้องเอ้ยมาหอดบ้านมาหอดบ้าน คำแรกที่กัดเข้าไปข่อยนึกว่าแขวข่อยสิแตกแขวข่อยสิแตก โอ้ยนะศูนย์ รอบแรกศูนย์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 แล้วก็ซื้อทุเรียนมาให้แต่ของ เละ ให้เขาประสานมันให้พอน้ำมาประสานว่าซื้อบทุเรียนเละมาให้อย่างดีไผสิกินได้นู่นนี่นั่นให้เล่าประสานมันตะของไปเลือกเอง ตะของไปเลือกเองให้ไผบ่ได้บัดนี้ ให้ไผบ่ได้ที่บัดนี้โจมเลยจะจมเองมันนี่ แก้มือบัดนี้ ก็เลยว่ามันต้องมือมีมือแก้มือแล้ววะ บอกทุเรียนศรีสะเกษน่ะสิบ่เฮ็ดให้เฮาผิดหวัง แม่นาวาก็เลยสั่งทุเรียนศรีสะเกษมาเลยบัดนี้รอบนี้ เบิ่งกันนะ บ่เฮ็ดให้แม่แม่ว่าผิดหวังแน่นอน นี่พี่น้อง ขวดสิรุดแล้วใกล้จะได้กินแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้ตายตายตาย นี่ ขวดสิรุดล่ะ ขวดสิรุดล่ะใกล้จะได้กินแล้วมั้งนี่ กินมันออกพี่น้องปกติแล้วทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยมันกะ บ่ค่อยมีกลิ่นอยู่แล้ว บ่ค่อยมันบ่ค่อยมีกลิ่นอยู่แล้วมัน สิเฮ็ดจังไดสิฮู้ว่ามันสิสุกบ่สุกปานนี้พี่น้อง เบิ่งขวดมันบ่แต่ขวดมันหลุดไปว่าสุกบ่ หรือว่าดมกลิ่นดมกลิ่นกับทุเรียนภูเขาไฟปกติแล้วมันบ่ค่อยมีกลิ่นสิดมกลิ่นจังไดเนาะบัดนี้ถ้าสุกก็สิมีสงสัยก็สิมีกลิ่นทุเรียนอ่อนๆอยู่มั้ง ดูพี่น้อง สองโลกว่าเบิ่งภูด้วยล่ะภูใหญ่มาก โอ้ยต้องอดใจอดใจไปก่อนอดใจไปก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าอีกประมาณสามมื้อ จนกินได้ บัดนี้พี่น้อง อึ๊บ นี่ ในกล่องมันก็สิมี รายละเอียดให้เราเบิ่งนำ เขาเขียนบอกไว้ว่าทานได้ประมาณวันพฤหัสถึงวันศุกร์ กับมื้อนี้วันหยังวันพุธพฤหัสศุกร์อีกสองมื้อ รวมมื้อนี้เป็นสาม พุธพฤหัสศุกร์สามมื้อพอดีวันศุกร์ วันศุกร์น่ะสิกินได้ ถ้าว่าวันศุกร์กับวันเสาร์เดี๋ยววันศุกร์ เดี๋ยววันศุกร์แม่นาวากะ สิลอง อันนี้ ปาดเบิ่งจักหน่อยนะพี่น้องแล้วก็จิ้มจิ้มเบิ่ง ถ้ามันออกนิ่มๆแน่ก็สิได้พอดีถ้าเกิดว่าบ่นิ่มแข็งอยู่เนี่ย แม่นาวากะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจั่งแกะ เพราะว่า แม่นาวาเคยเอาแบบแข็งแบบเขาแกะแล้วพี่น้องแบบแข็งมาโบมมาสั่นเพิ่นก็นึกว่ามันสิโบมสุกคือกล้วยเนาะพี่น้อง สามมื้อผ่านไปจากแข็งโป๊ะต้นแขวสิแตกเลยพี่น้องสามมื้อผ่านไปแข็งคือเก่าพี่น้องรสชาติก็บ่มี บอกมาคนละศูนย์บอกแล้วมันศูนย์ข่อยตัดสินใจเลย ทุเรียน ภูเขาไฟ ต้องมาแล้ว ต้องมาซอยชีวิตแม่นะว่าให้ช้ำช้ำใจไปสองเทื่อแล้ว ศูนย์ไปสองเทื่อแล้วรอบนี้น่าจะบ่เฮ็ดให้แม่นะว่าผิดหวังทุเรียนภูเขาไฟสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวแม่นะว่า เราจะสิมารีวิวทุเรียนภูเขาไฟ ให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันอีกที่หนึ่งว่าปาดออกมาแล้วภูมันสิสวยสิงามบ่ปีนี้รสชาติมันสิคือปีที่แล้วบ่จังใดก็ติดตามคลิปต่อไปของแม่นาวาด้วยจ้าสำหรับมื้อนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องแม่นาวานำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆและสวัสดีจ้า